ผมขอพูดเรื่องปุ๋ยซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังมีเพื่อนๆหลายคนยังสับสนเนาะแล้วก็ยังถามเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมอธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนเนาะแล้วผมจะลงรายละเอียดเรื่องปุ๋ย เรื่องการใส่ช่วงระยะเวลาและสูตร และทุกอย่างให้ละเอียดในคลิปนี้เลยละครับ แล้วก็ปริมาณการใส่ด้วยนะครับ ปุ๋ยที่สวนผมไม่ได้ใช้สูตรเดิมเป็นประจำนะครับ เปลี่ยนแปลงตามสภาพทุเรียนณเวลานั้นๆนะครับ ผมใช้ยังไงแต่ว่ามันจะมีหลักอยู่แค่2อย่างนะครับ หลักก็คือตอนที่เป็นทุเรียนใบเขียวนะครับ แล้วก็ทุเรียนยอดอ่อนกำลังจะกลางใบกำลังจะกลางมีแค่2ช่วงนะครับที่ผมใส่ คราวนี้ก็จะมีเพื่อนๆถามเรื่องสูตรเข้ามาว่าใช้สูตรอะไรเหรอใช้ยังไง ผมไม่ได้ใช้สูตรเดิมเป็นประจำนะครับ แล้วก็ผมจะอธิบายวิธีใช้สูตรแต่ละสูตรยังไงนะครับ แต่ว่าโดยรวมคลิปนี้ละเอียดแน่นอนเรื่องปุ๋ยไปกันครับ ช่วงแรกนะครับ ช่วงระยะใบตันนะครับ นี่ครับเขาเรียกระยะใบตันนะครับ มีเพื่อนๆถามมานะครับว่าระยะใบตันทุเรียนเนี่ยกินเวลานานแค่ไหนจะไปตั้งเขี้ยวนะครับ ในวงรอบของใบทุเรียนวงจรชีวิตของใบทุเรียนนะครับ หรือว่าระยะใบเขาเรียกว่าระยะใบทุเรียนนะครับ มีระยะนี้ระยะเดียวนะครับ ที่กำหนดเวลาไม่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความพร้อม ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของต้นนะครับ ขึ้นอยู่กับเขาว่าเขาสะสมอาหารได้มากพอหรือยังนะครับ หรือว่าได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าบางสวนใบเล็กๆหน่อยสะสมอาหารได้น้อยนะครับ อันนี้นั่งนานเลยนะครับ นั่งนานเลย นั่งนานกว่าจะออกมาตั้งเขี้ยว ตั้งเขี้ยวตั้งปีใหม่ อันนี้เขาเรียกเขี้ยวนะครับ เล็กๆนี่เขี้ยว อยู่แบบนี้ไปนานเลยครับ ถ้าเกิดว่าทุเรียนไม่สมบูรณ์นะครับ นั่งไปนานเลย ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของต้นทุเรียนของเรานะครับ บางต้นก็อาจจะไม่แตกขึ้นมาอีกเลย ก็ได้ เป็นปีๆก็ได้ ก็นั่งอยู่แบบนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากระตุ้นปุ๋ยนะครับ กระตุ้นปุ๋ย ด้วยปุ๋ยไนโตรเจนสูงนะครับ สูตรตัวหน้าสูงนะครับ มีปุ๋ยอะไรบ้าง แล้วก็ใส่ยังไงผมจะแนะนำทีหลัง เดี๋ยวผมพาไปดูต่อเนื่องนะครับ นี่ครับเรียกระยะใบตันนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าระยะใบตันนะครับ อันนี้นี่คือตั้งเขี้ยวนะครับ ระยะเดียวกันแหละครับ นี่เลยครับ ตั้งใบตันนะครับ หรือใบเขียวสุดๆแล้วไม่มียอดอ่อนในต้นเลยนะครับ เนี่ยครับระยะใบตันนะครับ ประมาณนี้ครับ ระยะใบตัน อันนี้ตั้งปีออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ตั้งปีออกมาแล้วก็ยังใส่ได้อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการยืดปีเขาออกไปสูงๆไปยาวๆนะครับ เพราะว่าบางสวนเนี่ยอย่างเช่นสวนผมเนาะดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็อยู่กับเขาตลอดเวลาเขาแตกยอด ทั้งปีครับ แตกต่อเนื่องเลยไม่มีหยุดเลยนะครับไม่หยุดเลย จากใบเขียวมาเป็นตั้งปีเนี่ยก็คือกินเวลาน้อยมากนะครับ น้อยมาก ถ้าเกิดว่าสมบูรณ์เขาสมบูรณ์ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ สมบูรณ์ในความหมายของผมคือแข็งแรงนะครับบ่แม่นว่า สิเอาแต่ใบเขียวใบใหญ่ใบหนาใบเงาอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของคนที่เขาเก่งแล้วของสวนใหญ่ๆที่เขาทำเชิงอุตสาหกรรมนะครับ อันนี้ก็คือเราพูดในเรื่องของเราเป็นสไตล์บ้านๆนะครับ เป็นสไตล์บ้านๆของเรา ทุเรียนผมสวนนี้นะครับ นี่ก็คือ1ปีถ้วนนะครับ ประมาณ1ปีถ้วนเลย ยังไม่ถึง1ปี1เดือนนะครับ ปลูกแบบไม่ฉีด สารทางใบเลยนะครับ ไม่ฉีดสารทางใบแล้วก็ไม่ฉีดยาป้องกันเชื้อรานะครับ ปลูกตามสภาพนะครับ ส่วนนี้10กว่าไร่นะครับ ตามนี้เลยครับ ตามนี้เลย ก็พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ พอไปวัดไปว่าอยู่ครับ โอเค อันนี้คือระยะใบตันนะครับ ใบตันใส่อะไรนะครับ ใบตันให้ใส่ปุ๋ย ไนโตรเจนสูงนะครับ ผมเรียกไนโตรเจนสูง มีเพื่อนเพื่อนแนะนำว่า ให้เรียกใหม่เป็นปุ๋ยตัวหน้าสูงนะครับ เพื่อนๆจะเข้าใจได้ง่ายกว่าเนาะ ปุ๋ยตัวหน้าสูงนะครับ นี่เลยครับ ตามนี้เลย ปุ๋ยตัวหน้าสูง สูงพอไหม633นะครับ มีหลายยี่ห้อเลยครับ มี สารพัดยี่ห้อเลย มี มากมายแล้วแต่ท่านศรัทธาและก็เลือกเอานะครับ ปุ๋ย สูตรในไนโตรเจนสูงนะครับ หรือว่าตัวหน้าสูงแล้วก็เป็นอัตราส่วนต่ำๆนะครับ ประมาณ10นะครับ ประมาณต่ำ10 หรือว่าเลย10นิดหน่อยเนี่ย ส่วนมากปุ๋ยพวกนี้เนี่ยจะมาในรูปของปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ อินทรีย์เคมีเขาเขียนไว้ชัดเจนเลยข้างกระสอบนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับตัวอย่างนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีหมายความว่าโดยส่วนมากนะครับเขาจะมีปุ๋ยอินทรีย์ผสมมาให้แล้วประมาณ 10% นะครับ แต่ว่าอินทรีย์นั้นก็ของแต่ละเจ้าของแต่ละบริษัทก็ไม่เหมือนกัน เขาเรียกปุ๋ยแบบนี้ว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ผสมกับปุ๋ยเคมี ส่วนมากจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ 10% นะครับ แล้วก็ที่เหลือ 90% ก็จะเป็นปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยพวกนี้จะมีสูตรนะครับ จะมีสูตร เป็นสูตรตัวต่ำๆนะครับ เหมาะมากสำหรับทุเรียนนะครับ ผมแนะนำสำหรับทุเรียนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ทุเรียนใส่ อัตราส่วนเยอะๆมันใส่ยากสำหรับมือใหม่แบบเรานะครับ 2577 ก็เป็นปุ๋ยที่ดีนะครับสำหรับคนที่ใส่เป็นมันประหยัดต้นทุนไปได้เยอะครับ แต่ว่าถ้าใส่หนักมือแล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมมีรูปให้ดูเนาะหลังจากนี้นะครับ เอานี้ก่อนเนาะปุ๋ยอินทรีย์นะครับ 633 ใส่ตอนไหนนะครับ เมื่อไหร่ที่ผมใช้ 633 นะครับ เมื่อทุเรียนสวยอยู่แล้วครับ เมื่อทุเรียนสวยอยู่แล้ว สมบูรณ์อยู่แล้วครับ ผมไม่อยากให้ยอดเขาเฟื้อยนะครับ เฟื้อยแบบไหนเดี๋ยวแป๊บนึงผมพาไปดูแป๊บนึงนะครับ มันเยอะหน่อยผมเรียงแบบนี้ ถ้าเกิดว่า ทุเรียนมันสมบูรณ์อยู่แล้ว แล้วคุณใส่สูงกว่า633นะครับ ยอดมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมไม่ชอบนะครับ ผมไม่ชอบทุเรียนทรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องลำบากมาตัดยอดอีกนะครับ มันแล้วก็มันเปราะบางมาก แล้วก็ มันเป็นอะไรที่แมงชอบมาก ไม่ว่าเถอะทั้งแมงทั้งหนอน ทั้งเพี้ยชอบมาก มันมีกลิ่นหอมนะครับ ยอดทุเรียนอวบแบบนี้มันมีกลิ่นหอมนะครับ มันมีกลิ่นหอม แมงจะชอบมากนะครับ กลับมาดูกัน ถ้าเกิดว่าสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ ทุเรียนสมบูรณ์อยู่แล้ว เพียงแต่ต้องการกระตุ้นให้เขาขึ้นยอดใหม่นะครับ จากทุเรียนใบตันนะครับ การใส่ปุ๋ยไนโตรเจนสูงเป็นการกระตุ้น ให้เขาแตกยอดใหม่นะครับ ขึ้นมาพร้อมๆกันทั้งสวนจะเป็นการดูแลง่ายนะครับ แล้วก็ เราเช็คสภาพทุเรียนของเราด้วยว่าถ้าเขาแตกยอดก็เขาปกตินะครับ แต่ว่า ถ้าใส่ไนโตรเจนสูงแล้วไม่แตกยอดก็น่าจะ ไม่ปกติสักอย่างนะครับ โอเค สวยอยู่แล้วนะครับ ใส่633นะครับ ถ้าทุเรียนไม่ค่อยแตกยอดนะครับ หรือว่ายอดสั้นๆจากยอดที่แล้วนะครับ ยอดสั้นๆก็ใส่เพิ่มขึ้นมาจาก633เป็น933นะครับ สารพัดยี่ห้อเลยครับ939ก็ได้นะครับ ตัวกลางต่ำนะครับ ตัวกลางต่ำแนะนำเลยสำหรับทุเรียนนะครับ ยกเว้นช่วงเอาลูก ทุเรียนเล็กนะครับ ก่อนเอาลูกกดตัวกลางให้ต่ำไว้นะครับ มัน เป็นอันตรายนะครับ เป็นอันตราย เดี๋ยวผมจะพูดแยกเข้าไปอีกทีนะครับ มันเรื่องมันยาวนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากให้ ใส่ปุ๋ยที่มีตัวกลางเยอะนะครับ ใส่ได้เป็นครั้งคราวนะครับ ใส่ได้ตอนไหนเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับ ส่วนเรื่อง ใส่ตัวกลางแล้วผลมันจะเป็นยังไง มันจะเป็น ออกในรูปของสภาพทุเรียนที่ขาดธาตุรองเสริมนะครับ พวกธาตุหนักนะครับ แนะนำให้เป็นตัวกลางต่ำไว้นะครับ ปุ๋ยทุเรียนนะครับ ทุเรียนเป็นอะไรที่ ใช้สารอาหารครบนะครับ ครบทั้ง17ธาตุเลยนะครับ โดยเฉพาะธาตุรองเสริม แม้จะใช้น้อยแต่ก็ต้องมีนะครับ ถ้าทุเรียนไม่ค่อยงามนะครับ ต้องการให้เขาแตกยอดงามๆเพิ่มขึ้นมา เพิ่มตัวหน้าขึ้นมาเป็น933นะครับ ถ้าอยากให้งามไปกว่านั้นอีกนะครับ ให้ยอดเฟื่อยๆไปกว่านั้นอีก1233ครับ สารพัดยี่ห้อเลยนะครับ ผมบอกก่อนนะ1233นี่คอหักได้เลยนะครับ ถ้าต้นทุเรียนที่สมบูรณ์อยู่แล้ว แล้วท่าน ไปใส่1233นะครับ คอมันพับนะครับ คอมันล้มครับ คอมันล้ม ดูต้นนี้ของผมนะ ถึงแม้นะครับถึงแม้เขาจะแตกยอดขึ้นไปสูงแค่ไหนก็ตามแต่ว่าเขายังไม่คอพับนะครับ ยังไม่คอพับนะถ้าท่านใส่โอเวอร์แบบนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ รูปเยอะมากคลิปนี้ ถ้าทุเรียนสวยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปใส่12 3 3นี่คอพับแน่นอนนะครับคอมันจะพับ โอเค จบเรื่องการเลือกปุ๋ยนะครับใช้ได้มาตั้งแต่6 3 3 9 3 3 12 3 3นะครับถ้าโทรมหนักเหมือนหน้าร้อนที่ผ่านมาต้องการฟื้นสภาพอย่างเร่งด่วนนะครับก็เป็น15 3 3นะครับใช้ได้15 3 6ใช้ได้นะครับใช้ได้ แต่ว่าใช้ในตอนที่ ทุเรียนโทรมเท่านั้นนะครับแล้วหรือว่าฟื้นสภาพหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับหลังจากตัดลูกแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะแนะนำปุ๋ยช่วงที่ใบตันนะครับผมอยากแนะนำให้ใช้ผสมกับฮิวมิกนะครับ สารปรับสภาพดินนะครับสารปรับสภาพดินมีเยอะเลยครับมีหลายผลิตภัณฑ์เลยครับ ช่วงนี้ TPI มาแรงนะครับ ผมจะลองเอา TPI มาใช้เหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้ลองนะครับปุ๋ยอินทรีย์ของ TPI นะครับราคา พอฟังได้มีสารปรับสภาพดินเยอะเลยครับ สารที่ใช้ปรับสภาพดินเนาะเยอะเลยแล้วแต่คุณศรัทธานะครับ มีทั้งปูนขาวปูนอะไรที่เพื่อนๆแนะนำมานะครับ แต่ตัวผมเองนะผมเองไม่ได้อะไรนะแต่ว่าผมไม่ใช้ตระกูลปูนนะครับ ผมว่ามันเป็นผลเสียระยะยาวนะครับแล้วก็ ใช้บ่อยไม่ดีนะครับ ควรจะใช้แค่ปีละครั้งหรือ2ครั้งนะครับต่างจากสารปรับสภาพดินตัวอื่นนะครับตัวที่ผมใช้อยู่คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับกระสอบนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับ มันมีหลายอย่างผสมอยู่มีทั้ง ฮิวมิกฟูวิก หลายอย่างเลย ผมอธิบาย ในคลิปละเอียดเรื่อง ฟื้นสภาพทุเรียนโทรมไปแล้วนะครับ ท่านสามารถไปดูรายละเอียดได้อันนี้นะครับกระสอบนี้ที่ผมใช้อะมิโนฮิวมิกนี่นะครับโอเค ผสมกันนะครับในอัตราส่วน เท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วแต่คุณแล้วแต่คุณว่าคุณอยากให้ปรับดินมันแย่แค่ไหนเป็นดิน หิน เยอะๆอยากให้เขาร่วนซุยหรือว่าดิน ที่หน้าเป็นดานแข็งกระด้างก็ใส่ฮิวมิกเยอะๆนะครับส่วนอัตราส่วนใส่แค่ไหนนะครับ อัตราส่วนใส่เท่าที่ สมมุตินะครับสมมุติว่าปกติแล้วเนี่ยผมแนะนำการใส่ปุ๋ยจากเส้นผ่าศูนย์กลาง ทรงพุ่มนะครับจากกิ่งที่กลางที่สุดไปถึงกิ่งที่กลางที่สุดอีกด้านหนึ่งนะครับ ใส่ เส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่ม1เมตรต่อ1ขีดนะครับ1เมตรต่อ1ขีดประมาณนี้ครับ1เมตรต่อ1ขีดสมมติว่าเส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่มเรา2เมตรก็ใส่2ขีดนะครับต่อครั้งนะครับต่อครั้ง ไม่ควรใส่ถี่กว่าถ้าตามสูตรผมนะไม่ควรใส่ถี่กว่าเดือนละครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับกำลังดีนะครับ และ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ1เมตรต่อ1ขีดนะครับแล้วคราวนี้สมมุติว่าเราผสมอย่างอื่นเข้าไปแล้วอย่างเช่นสารปรับสภาพดินนะครับ ผสมเข้าไปแล้วว่าปุ๋ยอินทรีย์อยากผสมเข้าไปก็ผสมได้นะครับผสมแล้วใส่ยังไงครับ ตามอัตราส่วนที่ท่านผสมเลยครับสมมุติว่า ต้นทุเรียนผมมี เส้นผ่าศูนย์กลาง2เมตรผมจำเป็นต้องใส่2ขีดใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าผมผสมปุ๋ย633 1กระสอบกับฮิวมิก1กระสอบนะครับ ผมก็จะใส่ไป4ขีดนะครับ ซึ่ง4ขีดที่ผมใส่ไปเนี่ยมันก็จะเป็นฮิวมิก2ขีดแล้วก็ ปุ๋ย ไนโตรเจนสูง2ขีดนะครับซึ่งมันจะกลับมาเท่าเดิมนะครับ กลับมาอัตราส่วนเท่าเดิมครับ ก็คือใส่ให้เราได้ปุ๋ย ไนโตรเจนสูงเท่าเดิมนะครับ ส่วนใส่แค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับอัตราส่วนที่ท่านเอามาผสมนะครับตรงนี้ผมฟิกให้ไม่ได้นะครับผมบอกชัดเจนไม่ได้นะครับเพราะว่ามันแล้วแต่คนแล้วแต่สวนแล้วแต่ท่านจะใส่นะครับแต่ว่าให้ได้ปุ๋ย ไนโตรเจนสูงในอัตราเท่าเดิมนะครับส่วนตัวที่ผสมเข้าไปเนี่ยให้เป็นตัวเสริมนะครับเป็นตัวเสริมเป็นโบนัส เป็นอะไรไปแบบนี้นะครับเป็นตัวเสริมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮิวมิกหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์นะครับ จบนะครับเรื่อง ระยะใบตันแล้วก็ต้องการกระตุ้นนะครับต้องการกระตุ้นให้ ทุเรียนแตกยอดนะครับ พอเราใส่ไปแล้วทุเรียนจะเข้ามาอยู่ในสภาพนี้นะครับก็คือเริ่มมียอดมานะครับเริ่มมียอดมาถ้าใส่ในตัวหน้าสูงมากยอดมันก็จะเฟื้อยมากนะครับ12 3 3นี้ไม่ต้องพูดถึงนะคอหักนะครับ ส่วนผมนะ ก็6 3 3เพียงพอแล้วแต่ช่วงนี้เนี่ยผมเปลี่ยนนะครับ ผมถึงไม่อยากให้เพื่อนถามว่าผมใส่อะไรแล้วตามมันตามไม่ได้นะครับ จนช่วงนี้เนี่ย ช่วงที่สวนเรียนสมบูรณ์มากเนี่ยผมเลิกใช้ปุ๋ยไนโตรเจนสูงในการกระตุ้นยอดไปแล้วนะครับ ผมใส่เพียงสูตรเสมอนะครับ555นะครับ ผมใส่เพียง555ทุเรียนผมก็ยอดเฟื้อยแล้วแล้วก็ขึ้นยอดใหม่ได้แล้วนะครับเนื่องจากทุเรียน ระบบรากแข็งแรงมากครับผมเลี้ยงไอ้พวก ไตโคเดอร์มาแล้วก็ลาประจำถิ่นลาขาวประจำถิ่นนะครับ รากเขาแข็งแรงมากครับให้ปุ๋ยไปนิดเดียวนี่ก็คือยอดเฟื้อยเลยดูต้นข้างหลังนะครับดูยอดขึ้น เดี๋ยวก็ได้ตัดยอดยิ่งไม่อยากตัดนะครับ เมื่อเขาเข้ามาอยู่ในระยะนี้นะครับนี่ครับต้นเล็กนะครับต้นเล็กก็นี่ครับ ใบกำลังกลางนะครับต้นเล็กเนาะ นิดนึงนะครับถ้าเกิดว่า คุณใส่ปุ๋ยเกินปริมาณที่ผมแนะนำไปนะครับหรือว่าต้น ใส่ตามที่ผมแนะนำก็แล้วแต่ว่าต้นทุเรียนไม่ค่อยแข็งแรงนะครับถ้าเป็นแบบนั้นนะยอดใหม่มาเยอะๆใบสวยๆนะครับเขาจะร่วงใบเดิมนะครับ พอเขาร่วงใบเดิมเข้ามาอยู่ในสภาพนี้เป็นสภาพที่อันตรายนะครับไม่เหลือใบเขียวเลย ถ้าแมงลงหรือว่าแพ้แดด หรือว่าไม่มีแดด ฟ้าปิดนะครับ อันตรายนะครับอันตรายกับต้นทุเรียนเราได้นะครับ มันจะเป็นทุเรียนไม่มีใบนะครับจะเป็นทุเรียนโกนนะครับ พยายามอย่าใส่เยอะครับถ้าป้องกันการเค็มปุ๋ยเลยก็แบ่งเป็น2ครั้งนะครับอย่างที่ผมบอกว่า1เดือนใส่ได้ เส้นผ่าศูนย์กลาง1เมตรต่อ1ขีดนะครับคุณก็แบ่งใส่ครั้งละ เดือนหนึ่งใส่2ครั้งนะครับก็ครั้งละครึ่งขีดนะครับแบบนี้จะเซฟกว่านะครับ ยอดก็ปกติก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับยอดประมาณนี้ ยอดประมาณนี้นะครับพอมาถึงช่วงใบกำลังจะกลางแบบนี้นะครับ ให้ เราใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์มันจะไม่มีสูตรนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์จะไม่มีสูตรเขาจะเขียนว่าปุ๋ยอินทรีย์เลยนะครับปุ๋ยอินทรีย์จะไม่มีสูตรนะครับ เนี่ยปุ๋ยอินทรีย์มีหลายเจ้าแล้วแต่คุณ ศรัทธาเลยผมกำลังจะลองตัวนี้นะครับผมกำลังจะลองTPI นะครับ TPI PL แทบจะไม่มีมูลสัตว์เลยนะครับอยู่ในปุ๋ยของTPI PL นะครับจะเป็นไป พวกหมัก ผลไม้หมักใบไม้อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองขยายดูไม่รู้จะเห็นไหมนะ ว่าในกระสอบเขามีอะไรบ้างนะครับ เรียบร้อยมองไม่เห็นนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับลองดู มองไม่เห็นนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมกำลังจะอยากลองนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์ใส่ช่วงที่ใบกำลังจะกลางนะครับปุ๋ยอินทรีย์นี่ใส่ได้เท่าที่ท่านอยากใส่เลยนะครับ ใส่เยอะได้ครับไม่ค่อยเค็มใส่รอบๆนอกทรงพุ่มนะครับไม่ว่าปุ๋ยหรืออะไรก็ตามที่ผมแนะนำมาทั้งหมดอย่าใส่ชิดโคนต้นนะครับห่างโคนต้น ต่ำๆเลย1ฟุตนะครับไม่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่นะครับยิ่งต้นใหญ่ก็ห่างไปเรื่อยเป็นเมตรนะครับอย่าใส่อะไรเข้าไปใกล้โคนต้นเป็นอันขาดนะครับ แม้แต่ปุ๋ยใส่น้อยๆนะครับใส่โคนต้นเนี่ยเค็มทันทีครับ อย่าถามผมนะว่าทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> มันประสบการณ์นะครับเห็นมาเยอะนะครับ หรือว่าถ้าท่านไม่ชอบไม่ศรัทธาในสายของปุ๋ยอินทรีย์นะครับท่านจะใช้สูตรเสมอก็ได้ครับ15 15 15นะครับ โอ้ยี่ห้อสารพัดเลยครับ แล้วแต่เลือกใช้แล้วแต่มีความศรัทธาในตัวไหนก็ เลือกตัวนั้นเลยนะครับ15 15 15หรือว่า16 16 16นะครับ ได้หมดครับแล้วแต่คุณเลยครับแล้วแต่คุณ อันนี้ใส่เหมือนกันนะครับปริมาณการใส่ก็คือ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ1เมตรต่อ1ขีดนะครับเหมือนกันครับ มันจะห่างกันประมาณจากระยะใบเขียวมาจนถึงใบกลางมันก็จะเกือบเดือนหนึ่งแล้วล่ะครับ เกือบเดือนหนึ่งแล้วครับ ปุ๋ยไนโตรเจนสูงเนี่ยใส่เฉพาะตอนใบเขียวนะครับใส่เฉพาะตอนใบเขียวนะครับนอกนั้นก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ แต่ตัวที่ผมใช้เลยก็คือสูตรเสมอ555นะครับ เขาแก้ว555ผมใช้555แทนปุ๋ยไนโตรเจนสูงนะครับเนื่องจากทุเรียนผมสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับแค่ใส่633ก็ยอดเฟื้อยกิ่งหักแล้วผมก็เลยไม่ใส่นะครับผมเปลี่ยนเอาเป็นเอา555มาใส่ช่วงกระตุ้นยอดตอนใบเขียวแทนนะครับแล้วช่วงที่เป็นใบกำลังกลางผมใส่ปุ๋ยอินทรีย์ล้วนนะครับ อันนี้ ผมถึงตอบยากมากเวลาเพื่อนๆถามว่าผมใช้อะไรผมใช้อะไรนะครับเพื่อนๆทำตามผมไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่า ทุเรียนไม่มีความสมบูรณ์นะครับ ใส่55ไปมันไม่แตกยอดนะครับอย่างที่ผมเคยบอกว่า ถ้าไม่ใช่สูตรไนโตรเจนสูงเนี่ย แม้จะ ปริมาณไนโตรเจนสูงซึ่ง อย่างเช่น16 16 16นะครับซึ่งมันก็เยอะกว่า6 3 3อยู่แล้ว16มันเยอะกว่า6อยู่ตั้ง10นะครับ 10% นะครับ แต่ว่าการใส่16 16นี่ไม่ได้กระตุ้นให้เขาแตกยอดใหม่นะครับต่างกันจะใส่6 3 3นะครับเป็นการกระตุ้นให้เขาแตกยอดใหม่ แต่ว่าในสภาพทุเรียนของผมที่สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับระบบรากสมบูรณ์อยู่แล้วผมกระตุ้นราก ยอดใหม่ได้ด้วยแค่555นะครับใส่633ยอดมันเฟื้อยนะครับผมไม่ชอบนะครับ ผมไม่ชอบมันดูแลยากด้วยแมงก็ชอบเหลือเกินไอ้ยอดหวานๆยอดหอมๆนะครับ จบนะครับเรื่องการใช้ปุ๋ยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อน ก็ยังมีเพื่อนถามมาว่า ผมทำคลิปต่างๆมากมายหลายคลิปทำไมไม่แนะนำวิธีการใช้ปุ๋ยทางใบบ้างฉีดอัตราเท่าไหร่ฉีดยังไง คือผมไม่แนะนำเพราะว่าผมไม่ได้ใช้นะครับแล้วผมก็อยาก อธิบายให้เพื่อนๆฟังว่าถึงแม้เราไม่ได้ทำตรงนั้นนะครับเราไม่ได้เป็น สายอาหารเสริมทางใบอะไรมากมาย 100% นะครับทุเรียนมันก็พอไปได้อยู่นะครับสำหรับผู้ปลูก จำนวนน้อยนะครับ5ต้น10ต้น20ต้นหรือว่าปลูกไว้หลังบ้านปลูกไว้กินเองปลูกไว้หน้าบ้านปลูกไว้ข้างสวนมันพอไปได้อยู่นะครับพอไปได้อยู่ก็นี่แหละครับ1ต้นทุเรียน1ปีนะครับดูลำต้นแล้วกันครับ ท่อข้างบนเนี่ย4หุนนะครับมันแปลงลงมาเป็น4หุนก่อนแล้วก็ตัวนี้6หุนนะครับท่อนี้1นิ้วนะครับสปริงเกอร์ใหญ่1นิ้วนะครับ ต้นทุเรียนต้นนี้เนี่ยลำต้นไป2นิ้วกว่าแล้วนะครับ2นิ้วกว่าแล้ว ความสูงก็ประมาณนี้อย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ได้เน้นสูงขนาดไม่เน้นสูงเนาะ มันก็ยังยืดมาอยู่มันโดนน้ำฝนนะครับเขาโดนน้ำฝนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับยาวๆไปนู่นเลยครับมุมก็ประมาณนี้ครับต้นประมาณนี้แหละ ที่เห็นอยู่ background นี่แหละครับ background ทั้งสองด้านเนาะ สรุปให้แล้วนะครับเรื่องปุ๋ยทุเรียนนะครับถ้าเพื่อนๆยังสงสัยหรือว่ายังต้องการถามอะไรอีกคอมเมนต์ได้เลยครับผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับฟังแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ด้วยกันมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆทุกคนที่ปลูกทุเรียนไว้กินเองนะครับ ขอให้ได้กินนะครับปลูกไว้กินก็ต้องได้กินนะครับปลูกไว้ขายก็ต้องได้ขายสู้ไปด้วยกันครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ